เช็คกันด่วนที่นี่เงินช่วยเหลือชาวไร่อ้อยสน.นัดโอนกันเป็นรอบที่2ก็คือ 12 สิงหาคม 2568 ที่จะถึงนี้รีบเช็คสิทธิ์ผ่านแอปทางรัฐด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนล่าสุดนั่นเองครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยวันนี้ก็เช่นเคยผมก็เอาข่าวดีสำหรับใครหลายๆคนที่ยังไม่ได้เงินช่วยเหลือในรอบแรกนั่นเองครับก็ยังคงเกาะติดเงินช่วยเหลือชาวไร่อ้อยหลังจากเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 2568 ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัติผ่านมามาตรการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยนั้นให้เก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดีเพื่อลดฝุ่น PM 2.5 สำหรับฤดูการผลิตปี 2567/68 ที่ผ่านมาตามที่กระทรวงการคลังเสนอโดยมอบหมายให้ธนาคารธกส.ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือสอน.เป็นหน่วยงานหลักในการดำเนินโครงการสำหรับมาตรการดังกล่าวและมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อสร้างแรงจูงใจให้กับเกษตรกรชาวไร่อ้อยหันมาเก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดีส่งโรงงานแทนการเผาอ้อยนั่นเองครับ โดยรัฐบาลจะสนับสนุนเงินให้แก่เกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดีในอัตรา 69 บาทต่อตันอ้อยคาดการณ์ว่าในฤดูการผลิตปี 2567/68 นั้นจะมีปริมาณอ้อยสดคุณภาพดีประมาณ 75 ล้านตันคิดเป็น 80% ของผลผลิตอ้อยทั้งหมดคิดเป็นงบประมาณสนับสนุนรวมทั้งสิ้นก็คือ 5,333 ล้านบาทโดยแบ่งเป็นค่าใช้จ่ายเพื่อสนับสนุนเกษตรกรชาวไร่อ้อยโดยตรงก็คือวงเงิน 5,175 ล้านบาทและใช้จ่ายในการดำเนินงานของธกส.เป็นวงเงิน 158 ล้านบาทนั่นเองครับ ทั้งนี้งวดแรกก็นัดโอนผ่านไปแล้วก็คือเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม 2568 ที่ผ่านมามีผู้ได้รับเงินกว่า 77,044 ราย ปริมาณอ้อยสดคุณภาพดี 55 ล้านตัน เป็นเงินที่จ่ายไปแล้ว 3,800 ล้านบาท หรือคิดเป็น 60.94% ของเกษตรกรที่มีสิทธิ์ได้รับเงินจากธกส.ล่าสุดทางสน.ได้กำหนดโอนเงินงวดที่ 2 ก็คือวันที่ 12 เดือนนี้ก็คือสิงหาคม 2568 เงื่อนไขในการรับสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือค่าตัดอ้อยสดสะอาดก็คือ 1. ต้องมีรายชื่อเป็นคู่สัญญาส่งอ้อยกับโรงงานปี 2567/68นั่นเองครับนี่ก็คือเงื่อนไขหลักๆของข้อแรกกันนั่นเองครับอย่างไรพี่น้องก็เข้าไปเช็คดูกันและก็รอลุ้นกันว่าท่านจะได้รับเงินท่านจะผ่านในการรับเงินในครั้งนี้หรือไม่ถ้าตกหล่นอย่างไรถ้ายังไม่มีใครได้ก็น่าจะเป็นรอบถัดๆไปจนกว่าจะได้กันครบตามจำนวนนั่นเองครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังฝากกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับคืบหน้ามีอะไรก็จะได้เอามาบอกกันอีกต่อไปในคลิปหน้านั่นเองครับ